ในที่สุดมหากาพย์คดีเงิน 71 ล้านบาทของเจ๊อ้อยก็นำมาสู่การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขออนุมัติหมายจับและรวบตัวทนายตั้มพร้อมภรรยาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะเบื้องหลังการออกหมายจับในครั้งนี้ทางตำรวจพบข้อมูลสำคัญว่าผู้ต้องหามีการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและเส้นทางการดำเนินคดีหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปวันนี้ตีข่าวเล่าความเรามากันถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปติดตามความคืบหน้ากับพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกันค่ะ
เปล ใช่เลย
ทำไมมุ่งหน้าออกชายแดนเนี่ย
การไปออกหมายจับเนี่ยสรุปแล้วทนายตั้มกับภรรยาเนี่ยโดนในคดีไหนยังไงบ้างคะ
ความผิดหลักเนี่ยนะครับที่แจ้งครั้งแรกก็คือในเรื่องฉ้อโกงในเรื่องทำแพลตฟอร์มนะครับจำนวน 71 ล้าน หลังจากนั้นพอสอบไปก็จะมีรายละเอียดเพิ่มมานะครับพอเขาทำหลายครั้งหลายครั้งเนี่ยนะฮะความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์ที่ทำ เกินกว่า2ครั้งขึ้นไปเนี่ยเขาถือว่าเป็นปกติธุระเมื่อนำเงินที่ได้จากการกระทำความผิดในการเป็นหลายๆครั้งอันเนี้ยไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันก็จะเป็นความผิดในเรื่องฟอกเงินความผิดฐานฟอกเงินในโทษไม่เกิน10 ปีโทษมันก็จะสูงแล้ว
ค่ะเลยออกหมายจับซะเลย
พอความผิดฟอกเงินเข้ามาโทษสูงแล้ว สองก็ต้องดูว่าเขาหลบหนีไหม วันนั้นเราเห็นเขาออกมาแสดงตัวเพื่อว่าไม่ได้หลบหนีนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขว่าไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือเปล่าซึ่งอันนี้ข้อมูลการสืบอะไรต่างๆที่เราเรียกพยานมาสอบมันก็จะมีปรากฏว่ามีการข่มขู่พยานมีการให้พยานให้ข้อเท็จจริงที่บิดเบือนซึ่งมันเข้าลักษณะว่าไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
ค่ะ ค่ะ มันมีมาแล้วมันมีมูลมาแล้วว่ามีการไปติดต่อที่พยานฝั่งของเจ๊อ้อยเหรอคะ
ใช่ ไม่ใช่อย่างเดียวเสมอไปฝ่ายเขาเองก็มี หมายถึงพยานที่เป็นฝ่ายของผู้ถูกกล่าวหาเองอ่ะ
ก็มี
ก็สอนให้ให้การอีก
ความเป็น นักกฎหมายด้วยเลยด้วย
ใช่ใช่
ทนายตั้มเขาบอกว่าแหมทนายตั้มเนี่ยใส่สูทรอมาตั้ง5 วันท่านรองไม่เห็นมาจับเลยอะมาจับเอาวันที่เขานุ่งขาวห่มขาวจะไปปฏิบัติธรรมแต่ว่า มันกลายเป็นว่างานนี้ต่างฝ่ายต่างรู้เขารู้เราไหม
ในยุทธวิธีของเราเนี่ยเรามียุทธวิธีอยู่แล้วนะครับตำรวจว่าจะทำยังไงนะครับในแต่ละเรื่องจะแฝงตัวจะอะไรเนี่ยก็สารพัดรูปแบบนะครับผมก็ต้องมีวิธีการของเรานะครับในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
รวบรวมพยานหลักฐานนะครับเอาตัวผู้กระทำความผิดมาเข้าสู่กระบวนการครับ
ค่ะอันนี้เรารู้เขาแต่เขารู้เราไหมคะเพราะว่าทำไมเขาออกบ้านในห่วงเวลาที่มันใกล้เคียงกัน
คือเขาก็เป็นนักกฎหมายนะครับผมเชื่อว่าเขารู้แล้วถึงเวลาไหนที่ควรจะไปทำอะไรนะครับเขาก็อาจจะพอที่จะคาดการได้นะครับส่วน
ค่ะ
มันจะมีใครส่งสัญญาณส่งอะไรเนี่ยผมก็ไม่อยากไปกล่าวหาตรงนั้นนะ
ค่ะ
ว่าทำไมเขาถึงได้ เลือกเวลาพอเหมาะพอเจาะนะครับคือถ้าเรามองในแง่ร้ายว่า ในหน่วยงานของเรามีคนที่ไปส่งสัญญาณไม่รู้ใช้ว่าอะไร
มีหนอน
<laughs> เอาไปส่งสัญญาณให้เขา
ถ้าแบบเราดูละครเยอะเนาะมีหนอนบ่อนไส้
นะส่งสัญญาณให้เขานะครับแต่คนส่วนใหญ่ของเราก็ยังเป็นคนดีที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็มีวิธีการที่จะก็ติดตามไปจนสามารถที่จะต้องพอได้รับอนุมัติหมายจับนะครับก็ถึงได้ลงมือปฏิบัติการตรงนั้นซึ่งสาเหตุคนก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่รอไปอีกหน่อยหรือว่าทำไมไม่รีบ
ค่ะ จะได้รู้ไปเลยว่าเขาจะไปไหนกันแน่
เขาจะไปไหนทำไมไม่รอนะครับ
ค่ะจะได้รู้เลยตกลงเขาเข้าวัดจริงหรือเขาจะไปชายแดนอะพูดตรง
ครับ คือบรรยากาศตอนนั้นน่ะณขนาดนั้นเนี่ย นะการที่จะติดตามเขาไม่ใช่ง่ายอย่างที่เรารู้รถเขาก็รถสมรรถภาพดี
ค่ะ
และในช่วงเวลานั้นพอเริ่มไกลไปอะไรต่างๆหมายก็ยังไม่ได้เงี้ยมันก็มีความกดดันของเจ้าหน้าที่แล้วว่าถ้าเขาหลุดไปนะ หรือว่าถ้าเขาหลบหนีจริงออกนอกราชอาณาจักรไปเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ แต่เท่าที่สันนิษฐานเลยนะคะ ดูจากของที่เจอท้ายรถเลยนะคะสัมภาระในกระเป๋าเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีอะไรใช่อุปกรณ์ที่จะไปปฏิบัติธรรมไหมคะ
เขาอาจจะ ทำทีไปปฏิบัติธรรมก็ได้ใช่ไหมเผื่อตำรวจเรียกตรวจระหว่างทางอะไรก็ ถ้าตอนนั้นไม่มีหมายเงี้ยเขาให้ดูหลักฐานพวกนี้ตำรวจก็ต้องปล่อยไปอยู่แล้ว
เพราะนั้นคงปักใจแค่ของที่เจอท้ายรถเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ความยากง่ายของเจ้าหน้าที่ในการสอบปากคำโดยเฉพาะคนที่โหเป็นนักกฎหมายมือพระกาฬอย่างทนายตั้มประสบการณ์สูงเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองต้องตั้งรับยังไงไหม
เราไม่ได้คาดหวังคำให้การของผู้ต้องหาหรอกนะครับในการทำคดีเนี่ย
คือเห็นมีแก้คำให้การด้วยเนี่ยเป็นประเด็นสาระสำคัญไหมคะเท่าที่ทราบ
ก็เวลาให้การครั้งแรกไปนะพอให้การเสร็จเนี่ยเราก็ต้องให้เขาอ่านคำให้การหรืออ่านให้เขาฟังนะครับทั้งสองอย่างซึ่งเขาเองพอเขาอ่านหรือว่าเขาฟังแล้วเขาก็ยังรู้สึกเมื่อกี้พูดไปตรงนี้มันน่าจะ
ไม่ดีสักเท่าไหร่
ไม่ดีกับตัวเองก็ขอเปลี่ยนเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะตราบใดที่เขายังไม่ได้ลงลายมือชื่อนะครับเขาก็สามารถที่เปลี่ยนได้การสอบปากคำนะฮะทั้งสองท่านเนี่ยก็ให้การปฏิเสธนะครับ
แก้ อ๋อ ได้ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะ
ค่ะ
และสิ่งที่ให้การเขาจะให้การยังไงก็ได้ จะจริงหรือไม่จริงจะอะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะครับสิ่งต่างๆที่กล่าวมาเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะ แสดงให้เห็นถึงเจตนาอะไรต่างๆได้นะครับเพราะนั้นพูดอะไรมาหรือจะแต่งเรื่องยังไงก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่
ค่ะ พลตำรวจตรีสุวัสดิ์บอกค่ะว่าจากการที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทรัพย์สินของทนายตั้มพบเบาะแสสำคัญว่ามีการโยกย้ายทรัพย์สินออกจากตู้เซฟขนาดใหญ่ไปแล้วและนอกจากนี้ยังได้ข้อมูลจากเจ๊อ้อยนะคะว่านอกจากคดีนี้จริงๆเจ๊เองยังเกือบจะถูกหลอกเป็นเงินมากถึงกว่า300 ล้านบาทด้วยค่ะ แต่เห็นตำรวจไปค้นถึงบ้าน ไปค้นถึง law firm ด้วยนะมูลค่า ของที่ได้ในประมาณสักเท่าไหร่แล้ว
ครับสิ่งที่ค้นได้จาก ที่บ้านพักอะไรเนี่ยครับในเรื่องทรัพย์สินนี่ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกเขาน่าจะมีการ ขนย้ายหรือถ่ายเทไปที่อื่นแล้ว
คือตำรวจไปถึงเห็นว่ามีร่องรอย
ครับจะมีในเรื่องบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีที่รับโอนเงินมาจากทางผู้เสียหายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่เราก็จะอายัดไว้นะครับส่วนในเรื่องทรัพย์สินอื่นๆที่เคลื่อนที่ไม่ได้พวกบ้านพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะต้อง แสดงที่มาที่ไปให้ได้ว่าเอามาจากไหนทรัพย์สินพวกนี้คือท่านนำสืบไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้ก็
เป็นของกลางในคดี
สันนิษฐานว่าได้มาจากการกระทำความผิดอยู่แล้วครับ
ค่ะ จะต้องมีไป ตรวจสอบที่ไหนไหมคะตอนนี้ที่ในข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่จะมีการขยายตรวจสอบ
ต้องตามหาในเรื่องว่าสิ่งที่เราคิดว่าเขามีอยู่ในตู้เซฟหรือในบ้านที่มีการเคลื่อนย้ายออกไปเนี่ย มีจริงไหมแล้วไปที่ไหน
เซฟในบ้านนี่เยอะไหมคะระดับทนายตั้ม ใหญ่ไหมคะ
แล้วก็มีก็ตู้เซฟก็ใหญ่ก็ น่าจะพอๆกับตู้เย็นได้มั้ย
ตู้เย็นแบบตู้เย็นใหญ่ๆเหรอคะท่านรอง
ครับ
แต่ของไม่มีสิ
แต่ไม่มีของแต่ไม่มีของแต่ไม่มีของไม่มีของอะไรแช่ในตู้เย็นนี้
ในคดี39ล้านเนี่ยมีบางท่านออกมาบอกว่าอุ้ยคนข้างนอกเนี่ยเขาบอกเขามีหลักฐานด้วยนะมีหลักฐานภาพตอนทนายตั้มอ้างว่ารับเงินเขาส่งให้เราหรือยังคะท่านรองคนที่ให้สัมภาษณ์พี่อัจฉริยะอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ที่ผมยังไม่มีนะครับนะผมก็อยากได้นะผมก็อยากได้ถ้าว่าหลักฐานขนาดนั้นชัดเจนอะไรเงี้ยเราก็จะได้เอามาประกอบแล้วเราตรวจสอบอยู่แล้วครับนะว่ามีพยานอะไรรองรับอะไรเงี้ยนะ
อ้าว ค่ะ จะมีข้อหาเพิ่มสำหรับผู้ต้องหา2คนนี้ อีกไหมคะ
ตอนนี้มันการสืบสวนสอบสวนเราไม่ได้จบเท่านี้นะครับบอกแล้วว่ามันก็แค่เป็นจุดเริ่มต้นเอาผู้ต้องหาเข้ามาสู่กระบวนการเท่านั้นเองนะครับอาจจะมีความผิดอื่นนะครับที่ปรากฏอีกนะครับเช่นเรื่องเอกสารถ้ามีการตรวจมีการพิสูจน์สอบพยานต่างๆแล้วเอกสารนี้มันใช่เอกสารจริงไหมถ้ามันไม่จริงไหมแล้วก็อาจจะมีความผิดในเรื่องเอกสารเข้ามาอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ แปลว่ามีโอกาสที่จะเจอข้อหาเพิ่ม
ก็มีโอกาสครับ
ฝั่งเจ๊อ้อยมีโอกาสที่จะมาฟ้องเพิ่มมีคดีเพิ่มไหมคะ
ถ้าไปฟังรายละเอียดที่เขาเล่าเนี่ยมันยังมีโครงการอื่นๆอีกที่เอามาเสนอนะครับและจำนวนเงินก็เยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็กำลังสนใจพิจารณาอยู่แต่เผอิญมาเจอ
เรื่องนี้ซะก่อน
เรื่องที่มันสะกิดขึ้นมาซะก่อนนะครับก็เลยอันอื่นก็เลยพับไป
ค่ะ มิฉะนั้นจริงๆอาจจะมีไปลงทุนในโครงการอื่นๆอีก
มีอีกครับเพราะว่ามีการมาเสนอ
สูงสุดเท่าไหร่อะท่านรองที่มาเสนอเจ๊อ้อยอะค่ะ
ก
เท่าที่เจ๊แกบอ็ก
300ขึ้นนะ
แต่นั่นเจ๊เรียกว่าอะไร
หยุดไปอันนั้นยังไม่ถึง
หยุดซะก่อน นอกจากทนายตั้มและภรรยาอีกด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำตัวละครสำคัญอีกจำนวนไม่น้อยเข้ามาสอบปากคำแล้วนะคะและนั่นเป็นสัญญาณว่าหลังจากนี้อาจจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับเพิ่มเติมในคดีนี้ด้วยค่ะ จะมีโอกาสเรียกใครมาสอบหรือจะมีโอกาสออกหมายจับใคร ในคดีเหล่านี้เพิ่มนอกจากทนายตั้มอีกไหม
คือเรียกเนี่ยต้องเรียกอยู่แล้วนะครับใครมาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องเอามาสอบข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะเขาไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ได้ยังไงหรือไม่มีส่วนร่วมอย่างนี้ยังไงมีลายมือชื่ออย่างนี้ได้ยังไงเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเราก็ต้องพิสูจน์หลักฐานอื่นๆแล้วว่าเขาน่าจะมีส่วนรู้เห็นได้รับผลประโยชน์อะไรยังไงไหม
แปลว่าใช่คนที่เป็นกระแสข่าวอยู่ในตอนนี้ที่มีตัวละครอยู่ 2-3 ตัวเนี่ยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ระบุอย่างนั้นดีกว่านะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ๊ะไปทุกคนเราก็ให้โอกาส
ค่ะ เอางี้ตำรวจมีรายชื่ออยู่แล้วไหมในใจว่าเดี๋ยวจะเรียกใครมา
มีอยู่แล้วครับว่าจะต้องเรียกใครบ้าง
อย่างเร็วที่โอกาสจะเรียกเข้ามาเนี่ยสัปดาห์หน้าเป็นไปได้ไหมคะท่านรอง
คนที่สงสัยเนี่ย
ค่ะ
ที่ไอ้คนที่พูดถึงกันเนี่ย
ค่ะ
นะที่ผมไม่ต้องเอ่ยเนี่ยก็มีการเข้ามาพบแล้วเรียกมาสืบสวนแล้วจะต้อง
อ๋อเหรอ สักกี่ปากนะคะท่านที่เรียกเข้ามาแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่ประมาณสัก3ประมาณนั้น
ก็อาจจะมากๆกว่านั้นหน่อยหรืออะไรก็
อ๋อค่ะอาจจะบอกได้ว่าณตอนนี้ก่อนยังไม่ได้พิจารณาเรื่องหมายจับใครก่อนณตอนนี้
ยังครับยังนะทุกอย่างต้องอยู่สืบสวนสอบสวนกันครับ
ยังนะคะ ค่ะถ้าคาดการณ์นะคะว่าพอจะสรุปสำนวนส่งฟ้องพิจารณาส่งฟ้องอัยการได้เนี่ยจะใช้เวลา นานสักแค่ไหน
อยู่ที่พยานหลักฐานถ้าเราทำการสืบสวนได้มีความ รวดเร็วนะครับคืบหน้าได้รวดเร็วสามารถสรุปได้เร็วกว่านั้นเราก็จะทำนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้การฝากขังจนเต็มนะครับการสอบสวนมันต้องเป็นด้วยความรวดเร็วต่อเนื่อง
ค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้ว่า
นะครับถ้าเราทำได้เร็วก็ไปเร็ว
อย่างช้าก็คงไม่เกิน72วันช้า
อย่างช้าอย่างช้า
มีอะไรที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในการติดตามความคืบหน้าคดีสำคัญเหล่านี้บ้าง
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวสารนี่ก็ต้องควรจะฟังจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเราก็พยายามทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับยิ่งเจ้าที่กองบัญชาการสอบสวนกลางของเราเนี่ยนะครับ ก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่าการทำงานของเราเป็นยังไงนะครับผู้บัญชาการสอบสวนกลางเราเองก็มีนโยบายชัดเจนว่าการสอบสวนต่างๆเนี่ยขอให้เป็นธรรมนะครับตามพยานหลักฐานมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนเพราะนั้นเราจะทำตรงนี้เพราะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานของเรา
หลังจากนี้ต้องติดตามทั้งเรื่องของการพิจารณาแจ้งข้อหากับทนายตั้มและภรรยารวมไปถึงเจ้าหน้าที่จะมีการออกหมายจับใครเพิ่มอีกหรือไม่นะคะแต่วันนี้ตำรวจสอบสวนกลางให้ความมั่นใจว่าจะดำเนินคดีนี้อย่างโปร่งใสและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนี่คือทั้งหมดของตีข่าวเล่าความในสัปดาห์นี้นะคะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ